ในผงบุกมีสารกลูโคมานันเป็นไฟเบอร์ธรรมชาติที่ละลายน้ำได้มีปริมาณมากกว่า 80% ในสารสกัดบุกผงมีคุณสมบัติดูดซับน้ำแล้วพองตัวได้หลายเท่าตัวพร้อมด้วยสรรพคุณทางเภสัชวิทยาซึ่งมีหลักการดังนี้ 1. ช่วยควบคุมน้ำหนักโดยการรับประทานอาหารพร้อมน้ำเปล่าก่อนรับประทานอาหารกลูโคมานันจะพองตัวในกระเพาะอาหารได้หลายเท่าทำให้รู้สึกอิ่มและรับประทานอาหารได้น้อยลงซึ่งกลูโคมานันเป็นสารที่ให้พลังงานน้อยมากเมื่อเทียบต่อปริมาตรทำให้ปริมาณพลังงานที่ได้รับต่ออาหารหนึ่งมื้อน้อยลง 2. ช่วยลดคอเลสเตอรอลจากการศึกษาในต่างประเทศเมื่อปี 2008 พบว่ากลูโคมานันมีส่วนช่วยในการลดปริมาณไขมันเลวหรือ LDL และลดปริมาณไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันจากการที่ไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ 3. บรรเทาอาการท้องผูกจากสาเหตุการขาดไฟเบอร์และขาดน้ำได้เพราะด้วยคุณสมบัติไฟเบอร์ธรรมชาติของกลูโคมานันที่อุ้มน้ำได้ดีและมวลเบาทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้คล่องขึ้นช่วยลดอาการท้องผูกได้ 4. ช่วยควบคุมน้ำตาลสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานด้วยคุณสมบัติของกลูโคมานันที่พองตัวในกระเพาะทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นช่วยให้การดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดทำได้ช้าลงจากงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการรับประทานกลูโคมานันเป็นประจำจะค่อยๆช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดลงได้ สารสกัดจากถั่วขาวมีสารสำคัญที่เรียกว่าสารฟาเซโอรามินซึ่งมีคุณสมบัติเป็นตัวบล็อกแป้งโดยจะเข้าไปจับกับพันธะระหว่างโมเลกุลของแป้งทำให้เอนไซม์อะไมเลสไม่สามารถย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลได้ส่งผลให้อาหารจำพวกแป้งที่รับประทานเข้าไปนั้นไม่ถูกย่อยไม่ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายและถูกขับออกจากร่างกายในรูปของใยอาหารจึงช่วยสามารถลดการดูดซึมแป้งเข้าสู่ร่างกายได้นั่นเอง สารสกัดจากผลส้มแขกมีคุณสมบัติลดไขมันส่วนเกินของร่างกายสามารถยับยั้งกระบวนการในการสร้างกรดไขมันและคอเลสเตอรอลรวมทั้งช่วยไม่ให้รู้สึกอยากอาหารโดยไม่มีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางแต่อย่างใดและที่สำคัญส้มแขกมีคุณสมบัติใช้เป็นยาระบายอ่อนๆด้วย โคลีนไบทาเทต เป็นหนึ่งในสารที่ช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันในร่างกายและจัดอยู่ในกลุ่มของวิตามิน B รวมโดยโคลีนจะทำงานร่วมกับอิโนซิทอลในกระบวนการใช้ไขมันและคอเลสเตอรอลของร่างกาย ช่วยลดการสะสมตัวของคอเลสเตอรอลได้ทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายช่วยกำจัดสารพิษและยาที่ค้างในร่างกายโดยช่วยเสริมการทำงานของตับช่วยป้องกันภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือดและป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ แอลคาเนทีน เป็นสารที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นเองได้ที่ตับและไต โดยสร้างขึ้นมาจากกรดอะมิโน 2 ตัวคือไลซีนและเมไทโอนีน มีหน้าที่หลักในการช่วยเพิ่มกระบวนการดึงไขมันไปใช้ โดยการขนส่งกรดไขมันไปในศูนย์กลางการสร้างพลังงานของเซลล์ หรือพูดง่ายๆก็คือแอลคาร์นิทีนช่วยให้ร่างกายเปลี่ยนกรดไขมันไปเป็นพลังงานนั่นเอง แอลคาร์นิทีนจึงมีบทบาทอย่างสำคัญต่อกระบวนการสลายกรดไขมันในร่างกาย ซึ่งปกติแล้วแอลคาร์นิทีนนั้นจะถูกเก็บไว้ตามเนื้อลาย อาทิ กล้ามเนื้อแขนและขา สารสกัดจากเมล็ดกาแฟเขียว ช่วยลดน้ำหนัก ลดความอ้วน ยับยั้งการสะสมไขมัน เพิ่มการเผาผลาญไขมัน และต้านอนุมูลอิสระ สารสกัดจากเมล็ดกาแฟเขียว คือเมล็ดกาแฟเขียวอาราบิก้า ที่ไม่ผ่านการคั่วแล้วนำมาสกัดให้ได้กาแฟชนิดที่มีคาเฟอีนน้อย และมีสารสำคัญคือ chlorogenic acid ซึ่งมีผลวิจัยยืนยันว่า เมื่อทานเป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสม จะสามารถลดน้ำหนักได้อย่างแน่นอน และสารสำคัญนี้ยังเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพอีกด้วย ผงโกโก้ 100% โกโก้ 100% จากประเทศเนเธอร์แลนด์ ปลูกด้วยความชำนาญใส่ใจทุกขั้นตอน ตั้งแต่กระบวนการเก็บเกี่ยว หมัก ตากแห้ง และคั่วโดยเกษตรกรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเท่านั้น จนได้ผงโกโก้เกรดพิเศษ หอม อร่อย สีเข้มสวย ชงง่าย มีคุณประโยชน์ครบถ้วน เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกเศร้าโศก หดหู่ อ่อนล้า ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าป่า ให้โกโก้อยู่เป็นเพื่อนคู่ใจของคุณสิ สารอาหารในโกโก้หรือผงโกโก้ ก็มีส่วนช่วยลดอาการเซื่องซึม และเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าได้ และนี่คือ 7 ส่วนประกอบหลัก เต็มทุกคุณค่าเพื่อสุขภาพที่ดีกว่า รวมกันเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ In-Cocoa Happiness that you can drink ความสุขที่คุณดื่มได้ by Invigo Worldwide.